ค่ำคืนในคฤหาสน์หรูเงียบสงัด เสียงนาฬิกาโบราณเดินช้าและหนัก แสงไฟสีส้มอ่อนจากโคมไฟส่องลงบนพื้นหินอ่อนเย็นเยียบ กลิ่นน้ำหอมของภรรยายังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ ซีอีโอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีดำ สายตาของเขาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความกดดัน ในมือสั่นไหวถือแก้วไวน์แดงที่แทบจะหกออกมา เขาหันไปมองร่างภรรยาที่นอนอยู่บนเตียงใหญ่ ร่างบางของเธอขยับไม่ได้ เพราะยาสลบที่เขาให้ทำงานอย่างสมบูรณ์ ลมหายใจเบาร่างกายสั่นไหวเล็กน้อย แววตาที่ปิดสนิทไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ห้องถูกปิดตาย ม่านสีดำถูกดึงลงจนมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอและเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรง มือของเขาลูบผ่านกล่องเครื่องมือแพทย์ที่วางไว้ข้างเตียง เหล็กแวววาวสะท้อนกับแสงไฟเพียงเล็กน้อย มีดผ่าตัดวางนิ่งราวกับกำลังรอการตัดสินใจ เขาหลับตาสูดหายใจลึก ภาพใบหน้าของเมียน้อยผุดขึ้นมาในหัว เสียงหวานของเธอดังก้องในหู คุณสัญญาแล้วคุณจะให้หัวใจของเธอแก่ฉัน เขากัดฟันแน่น ร่างกายสั่นเหมือนถูกไฟเผา ข้างนอกหน้าต่างเสียงลมพัดแรงจนกระจกสั่น ฝนตกกระหน่ำเหมือนฟ้าร้องเตือน แต่ภายในห้องนี้กลับแน่นทึบไปด้วยความเงียบงัน ความเงียบที่บีบคั้นจนแทบขาดอากาศหายใจ เขาก้าวเข้าไปใกล้ร่างภรรยา ทุกฝีก้าวหนักเหมือนเดินอยู่บนความผิดบาป มือของเขายกมีดขึ้น ปลายแหลมเย็นเฉียบจ่อที่กลางอก เหงื่อไหลซึมจากหน้าผาก หยดลงบนผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาด เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนกับเสียงกลองเรียกไปสู่ความหายนะ เขาก้มลงกระซิบข้างหูภรรยา เสียงเบาจนแทบไม่ออกมาเป็นคำ ให้อภัยฉันด้วย น้ำเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัวและบ้าเลือดในเวลาเดียวกัน คมมีดสัมผัสผิวเนียนกลางอก เย็นจัดจนทำให้ผิวเธอหดเกร็งแม้ในภาวะไร้สติ เลือดสีแดงสดเริ่มซึมออกมา กลิ่นคาวเหล็กกระจายปะปนในอากาศหอมอ่อนของน้ำหอม เขาหอบหายใจถี่ ดวงตาสั่นไหวเหมือนจะถลนออกมา เสียงฝนกระหน่ำข้างนอกยิ่งดังขึ้น ราวกับโลกภายนอกกำลังประณามการกระทำของเขา มือเขากดแน่นลงไป มีดคมกรีดผิวออกอย่างช้าและทรมาน เสียงเนื้อฉีกขาดดังก้องในหัว ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยาวนานเกินทน แสงไฟสะท้อนบนเลือดที่ไหลริน หยดลงบนผ้าปูสีขาวจนกลายเป็นสีแดงเข้ม เขากัดฟันกรอดเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบแรง ดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและความสิ้นหวัง กล่องเหล็กสำหรับใส่อวัยวะถูกเปิดออก เสียงบานพับดังเอียดเหมือนเสียงร้องไห้จากนรก มือเขาล้วงลึกเข้าไปในอก สัมผัสอุ่นชื้นเต้นช้าและหนัก หัวใจของเธอยังมีชีวิต เต้นอย่างอ่อนแรงใต้ฝ่ามือของเขา เสียงนั้นก้องสะท้อนเข้าหู เหมือนเสียงร้องสุดท้ายก่อนความเงียบชั่วนิรันดร์ เขาชะงักไปชั่วขณะ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่นิ้วมือกลับกำแน่นรอบกล้ามเนื้อที่ยังเต้นอยู่ เลือดไหลรินตามแขนเขาจนชุ่ม ร่างของเธอสั่นสะท้าน แม้จะอยู่ในสภาวะไร้สติแต่ปฏิกิริยาของร่างกายยังไม่หยุด เสียงครางเบาเล็ดลอดจากริมฝีปาก ทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนด้วยความสยดสยอง เขาตะโกนออกมาเสียงดัง เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคลุ้มคลั่ง ก่อนจะดึงหัวใจออกมาช้า หาหะ เลือดพุ่งกระเซ็นใส่หน้าและเสื้อของเขาจนเปรอะเปื้อน หัวใจสีแดงสดเต้นกระตุกในมือเขา เสียงเต้นหนักและเร็วผิดปกติ เลือดหยดลงพื้นเป็นทางยาว กลิ่นคาวคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มองสิ่งที่ตัวเองถืออยู่ราวกับเป็นของต้องห้าม มือสั่นจนหัวใจแทบหลุดร่วง แต่เขากำมันแน่นขึ้นเหมือนกลัวสูญเสีย ร่างภรรยาบนเตียงกระตุกเฮือกใหญ่ หน้าอกยุบลงเหมือนถูกดูดวิญญาณออกไป ริมฝีปากซีดสั่นเล็กน้อย ก่อนความเงียบจะครอบงำทุกสิ่ง เสียงฝนข้างนอกยังคงซัดแรง สายฟ้าแลบเข้ามาในห้องแสงสีฟ้าฟาดผ่านม่านดำ ส่องให้เห็นร่างเขาที่เปื้อนเลือดทั้งตัว เหมือนปีศาจที่หลุดออกจากขุมนรก เขายกหัวใจขึ้นสูง เลือดหยดลงบนใบหน้าเขาเอง สายตาเต็มไปด้วยความคลั่งและสิ้นหวัง ขณะที่เสียงของเมียน้อยยังดังสะท้อนในหัว หัวใจนี้เป็นของฉัน คำพูดนั้นคมชัดเหมือนใบมีดกรีดสมอง เขาสะดุ้งหันไปมองประตู เพราะเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอย่างช้า หาหะ ในความมืดเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อน ก้องกังวานและเย็นเยือก กลิ่นน้ำหอมอีกกลิ่นลอยมาแผ่วเบา แตกต่างจากกลิ่นเลือดแต่ทำให้บรรยากาศยิ่งบีบคั้น เงาร่างผู้หญิงปรากฏขึ้นตรงประตู ร่างบางค่อยๆเดินเข้ามา สายตาคมจ้องมองหัวใจที่อยู่ในมือเขา พร้อมรอยยิ้มเย็นชาบนริมฝีปาก รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความรัก แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพอใจอันบิดเบี้ยว ดวงตาเป็นประกายเหมือนสัตว์นักล่าที่ได้เหยื่อ เธอก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงส้นรองเท้าดังก้องในห้องเงียบ ราวกับค้อนทุบลงกลางอกเขา ซีอีโอถอยหลังช้า หาหะ หัวใจภรรยายังเต้นกระตุกอยู่ในมือเขา เธอยื่นมือออกมา ปลายนิ้วเรียวยาวเต็มไปด้วยเล็บแหลมคมทาสีดำ สัมผัสเลือดที่หยดลงบนพื้น แล้วลากนิ้วชื้นนั้นมาลิ้มชิมด้วยรอยยิ้มเย็น คุณทำได้จริงๆ เธอกระซิบเสียงแผ่ว คำพูดเต็มไปด้วยความสุขโหดร้าย เขาตา วสันต์ไม่รู้ว่าควรจะวางหัวใจลงหรือส่งให้เธอ แต่ดวงตาของเธอกลับสั่งให้เขาเลือกเพียงอย่างเดียว สายฟ้าฟาดอีกครั้ง แสงสว่างวาบเผยให้เห็นร่างภรรยาบนเตียง แม้ไร้หัวใจแต่ริมฝีปากกลับขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เลือดไหลไม่หยุด ผ้าปูที่นอนกลายเป็นสีแดงคล้ำทั้งผืน เสียงหยดเลือดกระทบพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ราวกับนับถอยหลังไปสู่ความหายนะ ซีอีโอหันกลับไปมองเมียน้อย เธอยืนยิ้มด้วยสายตากระหาย มือที่ยื่นรอหัวใจนั้นยังค้างอยู่ตรงหน้า และบรรยากาศรอบตัวก็แน่นทึบจนแทบขาดอากาศหายใจ เขามองหัวใจที่สั่นกระตุกอยู่ในมือ กล้ามเนื้อแดงฉานบีบรัดเป็นจังหวะ เหมือนยังคงยึดติดกับชีวิตสุดท้าย เลือดอุ่นไหลลงมาตามข้อมือไม่หยุด มืออีกข้างสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงหัวใจในอกของเขาเองเต้นแรงก้อง ประสานกับเสียงฝนที่กระหน่ำไม่หยุด ทุกอย่างเหมือนกำลังบีบอัดให้เขาแตกสลาย เธอก้าวเข้ามาใกล้จนแทบชิด ลมหายใจของเธอเย็นจัด สายตาของเธอวาวโรจน์เหมือนเปลวไฟมืด ส่งมาให้ฉัน เธอสั่งเสียงต่ำ เขากัดฟันแน่น นิ้วกำรอบหัวใจจนเลือดทะลักออกจากช่องเนื้อ หยดเลือดกระเซ็นใส่หน้าเธอ แต่เธอกลับเลียมันออกจากริมฝีปากอย่างช้า หาหะ เร็วสิ เสียงของเธอกระแทกเข้าหู เต็มไปด้วยแรงบีบบังคับ เขายกหัวใจขึ้นสูง ร่างกายสั่นเหมือนจะทรุด แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาราวกับลมพัดก็ดังขึ้นจากเตียง เสียงภรรยาที่ไม่มีหัวใจ แผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้เขาชะงักค้าง อย่ามอบมันให้เธอ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นวาบ มือที่ถือหัวใจสั่นระริก สายตาหวาดผวาหันกลับไปยังร่างที่ควรจะตายไปแล้ว ริมฝีปากซีดขาวของภรรยาเปิดขยับช้า หาหะ ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงคำเตือนที่ลอดออกมาพร้อมลมหายใจแผ่วเบา เธอจะพรากวิญญาณของคุณไปด้วย ดวงตาของซีโอเบิกกว้าง ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบยืนไม่ไหว หัวใจที่อยู่ในมือเขายังคงเต้นแรง เหมือนรับรู้ถึงความลับที่กำลังถูกเปิดเผย เมียน้อยก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีก ร่างบางของเธอฉายเงายาวบนกำแพง เสียงรองเท้ากระแทกพื้นหินอ่อนดังไม่หยุด อย่าฟังเสียงนั้นมันเป็นเพียงวิญญาณดิ้นดิ้น เขาหายใจถี่ เหงื่อเย็นไหลลงจากขมับจนเปื้อนเลือดที่แก้ม สายตาสองคู่จ้องเขาอยู่ หนึ่งเต็มไปด้วยความรักที่หายใจรวยริน อีกหนึ่งเต็มไปด้วยความหิวกระหายและแรงครอบงำ หัวใจในมือกระตุกแรง เสียงเต้นดังก้องในห้องราวกับกลองศึก เขายกมันขึ้นสูงเหนือศีรษะ เลือดสาดหยดลงมาบนใบหน้าและลำคอ รอยยิ้มเมียน้อยยิ่งกว้าง ดวงตาเป็นประกายบิดเบี้ยว ริมฝีปากขยับพูดชัดถ้อยชัดคำ เมื่อฉันได้หัวใจนี้ชีวิตของคุณจะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป เงาสายฟ้าฟาดวาบเข้ามาในห้องอีกครั้งส่องให้เห็นร่างภรรยาที่ไร้หัวใจ กำลังพยายามยกมือสั่นเทา ชี้ตรงไปยังหญิงสาวที่ยืนอยู่ปลายเตียง นิ้วเรียวยาวของภรรยาสั่นระริก เล็บที่เคยถูกทาสีชมพูอ่อนบัดนี้เปื้อนเลือดเข้ม เธอไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำได้อีก แต่สายตาที่พร่าเลือนเต็มไปด้วยการวิงวอนและคำสาปแช่ง ซีอีโอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก มือที่กำหัวใจแน่นสั่นรุนแรงยิ่งกว่าเดิม ทุกหยดเลือดที่ไหลรินลงพื้น เหมือนเสียงกรีดร้องจากวิญญาณที่ถูกฉีกออกมา เมียน้อยหัวเราะเบา หาหะ เสียงนั้นก้องสะท้อนในห้องมืดจนเหมือนหลายร้อยเสียง เธอก้าวมาประชิด ยื่นมือที่เล็บยาวคมชี้ไปยังหัวใจที่สั่นกระตุก เธอหมดสิทธิ์แล้ว เสียงเธอเย็นชาจนขนลุก หัวใจนี้คือคำมั่นสัญญาที่คุณให้แก่ฉัน เธอก้าวข้ามเลือดที่นองเต็มพื้น แต่หยดเลือดกลับไม่เปื้อนรองเท้าของเธอแม้เพียงหยดเดียว ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เพิ่งตระหนักว่าต่อหน้าของเขาอาจไม่ใช่มนุษย์ แววตาของเธอสะท้อนแสงเหมือนไฟจากนรก พร้อมกับรอยยิ้มที่เผยเขี้ยวเล็กแหลมซ่อนอยู่ สายฟ้าฟาดอีกครั้ง เสียงดังสนั่นทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เขาสะดุ้งเฮือกหัวใจในมือเต้นแรงจนแทบทะลุฝ่ามือ และทันใดนั้นเสียงครางสุดท้ายของภรรยาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเธอได้หัวใจ เธอจะได้วิญญาณของคุณไปด้วย เสียงนะ
Не знал, простит ли она его. Он не знал, достоин ли жить. Но теперь все решала она. Та, кого когда-то сожгли во имя трона. Та, кто воскресла ради справедливости. И в эту ночь столица не спала. Потому что все чувствовали. Время перемен наступило. И оно носило имя Лусяа. Утро над столицей было другим. Не таким, как прежде. Свет солнца падал сквозь облака, но в нем не было тепла. Он был холоден и точен, как клинок. Глашатаи разносили указы по улицам. На алых свитках чернели имена. Предатели. Марионетки империи. Суд был открыт. Толпы стекались к дворцу справедливости. Старики, юноши, женщины с детьми на руках. Все хотели увидеть конец эпохи лжи. На высоком троне сидела она. Все еще в простом платье. Но в глазах сила, что могла обрушить горы. Первым вывели министра. Того, кто продал границу врагу за горсть золота. Он дрожал, как заяц, пойманный в силки. «Ты приговорил мой дом к смерти», — сказала Лусяа. «Ты предал родину ради наживы. Точка. Я исполнял приказы». Захрипел он. Но голос ее был тверд. «И ты умрешь по приказу народа. Точка. Меч, вонзившийся в помост, заставил затихнуть даже птиц на крышах. Толпа не закричала. Она молчала. Потому что справедливость не требует аплодисментов. Далее был генерал. Он когда-то смотрел, как ее ведут на казнь. Он не сказал ни слова. Сегодня он тоже молчал. Она подошла к нему. Он не поднял глаз. «Ты был мечом империи», — сказала она. «Теперь стань ее пеплом. Точка. И вновь меч обнажился. Генерал опустился на колени. Он не просил прощения. Он знал, что оно недостойно его. На закате кровь стекала по мрамору. Красная. Теплая. Живая. Как память.
А в покоях Лусиа зажгла лампу. Ее рука дрожала. Не от страха. От тяжести выбора. Она знала. Настоящая месть не в крови, а в том, чтобы остаться живой. И не стать такой, как они. Лампа горела ровно. Тени на стенах дрожали, будто напоминали о прошлом. Лусиа сидела одна. Ветер с улицы качал ставни, принося запах паленого дерева и лотоса. На столе лежал список. Остались еще имена. Те, кто скрывался. Те, кто улыбался, когда ей надевали кандалы. Она коснулась бумаги кончиками пальцев. Кожа была холодной, как снег на рассвете. Но внутри пульсировала жаркая решимость. В дверь постучали. Один раз. Тихо. Как будто гость боялся потревожить призраков. Она не обернулась. «Входи. Точка. Шаги были осторожны. Он вошел в мантии, уже не военной. Без короны. Без слуг. Просто человек. Принц. Он стоял молча, смотрел на ее спину. И тишина между ними была гуще, чем сотни слов. «Ты изменился?» — спросила она, не поворачиваясь. Он опустил голову. «Я пытаюсь. Точка. Поздно прозвучало спокойно. Но не бесполезно. Точка. Она поднялась. Глаза ее были ясными. В них не было ненависти. Но и любви тоже. «Ты не был моим врагом», — сказала она. «Но ты стал слабостью. А я больше не могу позволить себе слабости. Точка. Он подошел ближе. Рука его дрогнула, словно хотел коснуться ее. Но она отступила. Одного взгляда было достаточно. Если хочешь искупить, очисти трон от гнили. Я не вернусь во дворец. Я буду среди людей. С теми, кого вы забывали. Точка. Он не ответил. Он знал, она уже выбрала путь.
Не венец, а пепел. Не слава, а правда. И когда она ушла в ночь, небеса молчали, потому что даже звезды склоняли свет перед той, кто сгорела и возродилась. Не ради власти, а ради справедливости. Тени ночи сливались с ее силуэтом. Каждый шаг по булыжной мостовой отзывался эхом. Прохожие не узнавали ее. Но кто-то шептал: «Это она». Уличные фонари трепетали, как дыхание раненого зверя. Город чувствовал ее присутствие, будто сама судьба вернулась на землю. В лице женщины, которая не простила. Лусиа направилась к южным кварталам. Туда, где жил народ. Не знатные, не вельможи, а те, чью боль империя прятала за стенами дворцов. Она вошла в заброшенный храм. Пол был покрыт пылью. Но алтарь все еще хранил аромат благовоний. Старик, смотритель, подн.